สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับผม หลวงพ่อคิงนะครับผม จันทสิรินะครับ วัดถลุงทองนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม จัดสร้างขึ้นนะครับในปีพ.ศ. 2521 นะครับ ฉลองอายุครบ 93 ปีนะครับของหลวงพ่อคิงนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นหลังภปร.นะครับภปร.นี่ก็ตาของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผมมีพระมหามงกุฎครอบนะครับ ที่เห็นเนื้อแบบนี้เนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับเขาเรียกเนื้อโลหะบ้านเชียงนะครับผม ก็เป็นเนื้อนะครับเนื้อโลหะโบราณนะครับผม เป็นเนื้อโลหะโบราณนะครับ ก็จะแบบว่าคล้ายๆ แบบสำริด นี่นะครับผมเป็นเนื้อโลหะโบราณนะครับ เนื้อโลหะบ้านเชียงนะครับผม หลวงพ่อคิงเนี่ยท่านก็เป็นเกจิสายเขาอ้อนะครับก็จะมีอาจารย์นำนะครับ อาจารย์วันนมโสนะครับผมอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับหลวงพ่อคิงวัดถลุงทองเนี่ยอันนี้จะเป็นสายเขาอ้อนะครับ สืบทอดจากอาจารย์ทองเท่านะครับผม หลายๆท่านเนี่ยถ้าเล่นลึกไม่พอเนี่ย มัน เรียกว่าจะไม่รู้จักอาจารย์ทองเท่านะครับ เป็นปรมาจารย์สายเขาอ้อนะครับ เหรียญใหญ่พอสมควรนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคิงเหรียญนี้ ปิ้งนะครับ พระเนี่ยหลวงพ่อคิงเนี่ยจะมีโค้ด3โค้ดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามองเนี่ยเรามองเนี่ยนะครับก็จะเห็นแค่โค้ดเดียวแต่จริงๆแล้วมีโค้ดตัวนะ ซ่อนอยู่เล็กๆอันนี้นะครับ1โค้ดแล้วก็โค้ด จุดตรงนี้1โค้ดนะครับ พระเนี่ยแกะได้มีมิติมากนะครับสำหรับหลวงพ่อคิง วัดถลุงทองนะครับเนื้อโลหะบ้านเชียงนะครับแล้วก็ เส้นสายนะครับต้องดูเนี่ยในภปร.ในพื้นเนี่ยต่างๆนะครับให้คมแต่เนื้อแบบนี้นี่ตัดปัญหาเกทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเป็นเนื้อเบสิกมากเลยเนื้อโลหะบ้านเชียงนะครับก็จะมีแบบ เขาเรียกว่า เนื้อแบบไม่เสมอกันนะครับผมเนื้อของโลหะบ้านเชียงผมส่องให้ดูนะครับ เริ่มจากโค้ดก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เนื้อโลหะบ้านเชียงนะครับ นี่เห็นโค้ดไหมครับตรงสังคติ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ โค้ดตัวนะเล็กๆนี่เห็นไหมครับตรงพื้นสังคติตัวนะนะครับ อันนี้ไปพาไปดูโค้ดก่อนนะครับแล้วก็มีด้านบนนี่นะครับ ดูหน้าก่อนเลยนะครับ หลวงพ่อคิง เนี่ยเนื้อโลหะบ้านเชียงนะครับ พ่อคิงนี่ผมก็ไม่ได้ลงเป็นปีแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าลงไปองค์ล่าสุดเนี่ย น่าจะเป็นพี่ที่ทำงานรถไฟหรือเปล่านะครับเช่าผมไปนะครับ ผมมาไล่บี้หลวงพ่อทวดซะเยอะนะครับ นี่เนื้อเขาต้องแบบนี้แห้งๆแบบนี้นะครับผิวเดิมๆ โลหะบ้านเชียง เส้นนะครับในริ้วจีวรเนี่ยต้องมีเส้นสายเส้นขนแมว โค้ดตนนะนะครับพ.ศ. 2521นะครับ เนี่ยยันเนี่ยนะครับจะต้องมีเส้นซ้อนนะครับเป็น เส้นขนมจีนนะครับเป็นแท่งๆแบบนี้ นี่โอ้โหเนื้อนี้มันมาก เนื้อแช่แห้งๆนะครับ พ่อท่านคิงนะครับ จันทศิริ อายุครบ93ปีนะครับ นี่โหตรงนี้เนื้อมันมาก วัดถลุงทองนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ พระเกจิจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยถือว่า เป็นเกจิที่เขาเรียกว่าเข้มขลังนะครับผม เป็นสายที่เข้มขลังมากนะครับ เรียกได้ว่าแบบ พระท่านเข่งนะครับผม เข่งในการปฏิบัตินะครับภปร.นะครับ เนี่ยอาจจะมีเส้นสายต่างๆที่พื้นนะครับ เป็นเส้นขนแมววิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับภปร.เนื้อจานนำวัดดอนศาลาก็จะคล้ายๆ แบบนี้นะครับผม เนี่ยโอ้โหปิ้นนะครับ เส้นขอบเนี่ยแบบเนี้ยของเก๊ทำไม่ได้นะครับ ชฎานะครับ เนื้อมันมากเนื้อคล้ายๆอาจารย์นำวัดดอน ศาลานะครับ อาจารย์นำนี่ก็แพงนะครับปัจจุบันนี้เหรียญทองคำนี้แพงมากนะครับ หลวงพ่อคิงอาจารย์นำนะครับ ชุบภปร.ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อคิงหรือว่าพ่อท่านคิงวัดถลุงทองปีพ.ศ. 2521 องค์นี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 6,500 บาทนะครับสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วก็มีนะครับ <coughs> พระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่นมงคล5นะครับผม อาจารย์นองวัดไซขาวปีพ.ศ. 2541นะครับ นี่ก็เป็นพระพิธีใหญ่ที่น่าแขวนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับรุ่นมงคล5ของท่านอาจารย์นองนะครับ หลวงพ่อคิงนะครับโลหะบ้านเชียง สวยคมนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ